สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวกันเด้อ อันนี้ เดี๋ยว น้ำพริกที่ให้ดูก่อนเพราะว่าจะวางตรงอื่นเนาะ พริกผงเด้อขั่วเองวันนี้ ใส่ สะเดา แล้วก็จะมี โอ้ยเห็นไหมเนาะ แกงหน่อไม้เด้อค่ะทุกคน แกงหน่อไม้ เห็นไหมเนาะ แกงหน่อไม้ค่ะ แล้วก็มี ปลาช่อนตัวใหญ่เลย ซื้อเข้ามาปิ้งเรียบร้อยแล้ว นี่หางได้ดึงออก มันยาว มากินข้าวด้วยกันค่ะ กินมือเหมือนเดิม กินมือเหมือนเดิม หาที่วางก็ไม่มีเลย เนาะ เห็นไหมเนาะทุกคน ได้เลย แมงวัน มันมาแล้ว กินมือเด้อทุกคน แมงวันหลายจ้ะ แมงวันหลายก็เลยเอาจานไปไปคุมเนาะ อันนี้เอามาคุมของ สะเดาค่ะทุกคน อืม สะเดาอันนี้ปลาแกะเมื่อกี้เนี่ย กินไปรวมกันนี่แหละค่ะทุกคน มันได้กินอาหารแล้วมันไม่ค่อยอยากกิน แล้วมันไม่กินอาหาร มันไม่ได้กินของพวกนี้หรอกแมวอ่ะ กินไปเลย พริกเนี่ยว่าจะบอกใส่ มะขามเปียกด้วยเด้อ ต้องแบบ แบบนี้เลยค่ะทุกคน กาไอ้ปลา เขาเอาไอ้ เกล็ดมันออก ปิ้งยากพอสมควรโอ้แมงวัน พริกไอ้อย่างเผ็ดเลยทุกคน คั่วเอง เผ็ด เผ็ดสาใจเลยแหละเผ็ดมากเลย ยอดมันก็อร่อยเด้อสะเดานะ ไม่จำเป็นต้องกินกับไอ้ คอยกินแต่ไอ้ ดอกมันดอกยอดมันอร่อย แล้วแต่คนชอบหรอวะ แกงหน่อไม้สักหน่อย โอ้ย เผ็ด เผ็ดมาก แกงหน่อไม้อร่อยอร่อย ใส่พริกโดดด้วยเด้